นี่คือเสา ที่เป็นเอ่อตัว เหล็กกล่องแบนสามนิ้วเนาะ อืม เพื่อนวันนี้ผมก็มาติดไอ้กล้องวงจรปิดที่ซื้อมาเนี่ยเนาะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ มันก็ เวลายึดนะเพื่อน ก็ตัวแผ่น แผ่นเนี่ยกล่องแบนสามนิ้วเนาะอันนี้แบบของผมนะ เจาะยึดเข้าไปเสร็จปุ๊บ หาเหล็ก ตัวตัว ตัวอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยมานี่ตัวเนี้ยเพื่อนเห็นมันแกว่งใช่ป่ะเดี๋ยวผมต้องตัดเหล็กตัวเนี้ย ก็คือเหล็กของมันนี่แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ก็มาแปะเสริมยึดกับรูนี้ไว้เนี่ย เพื่อไม่ให้มันเพื่อไม่ให้มันแกว่งนะเพื่อนนะให้มันแข็งแรงเนี่ย มันแกว่งใช่ป่ะก็ยึดอันก็ได้แล้วล่ะ เนาะ นี่ก็ทำง่ายๆนะ นะครับแล้วก็ปักเสา ยาวไป นี่ อันนี้ง่ายดีสูงอันนี้เสาสูงหกเมตรนะ คือผมต้องดูทั่วสวนนะเพื่อนตอนนี้ มันก็เริ่มมีเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนาะต้นมงต้นไม้ก็เริ่มมีละอันนี้เข้าปีที่สอง เขาเรียกต้นไม้ไม้ป่าสามปีนะไม้ป่าสามปีแล้วก็ไม้ผลสองปีก็เริ่มเลี้ยงปลาแล้ว ก็ต้องหาเริ่มอะไรเข้ามาแล้วแต่ช่วงแรกๆเหมือนเหมือนก็ค่อยๆลงทุนไปอะเพื่อน อันนี้ซื้อมาพันกว่าบาทนะพันห้าร้อยบาทนะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ใช้ซิมเนาะซิมก็ เอ่อจ่ายไปเลยสองปี สองพันสองอะเพื่อน สองปีอะมันตกเท่าไหร่อะ เออเดือนละร้อยกว่าบาทสองร้อยตีเดือนสองร้อยเนาะ ผมก็มาต่อเพิ่ม ตรงส่วนนี้เนาะ มันก็จะไม่โคลงเคงแล้วเพื่อนเนี่ย คือเมื่อกี้มันโคลงเคงใช่ป่ะ ตอนนี้มันนิ่งละ มันไม่โคลงเคงแล้วเนี่ย คือคือถ้ามันโคลงเคงนี่ ลมต้องแรงมากๆเลยนะ นะครับ นะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่ผมก็ต้องมาดามนี่อีก นี่อีกอันหนึ่งนะแต่คิดว่าอยู่แล้วล่ะพอละ พอเพียงครับผม มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค เพื่อนขอบคุณมากครับ ผมก็ได้ทำ เอ่อ เสาสำหรับ สูงหกเมตรเนาะ สำหรับติดกล้องวงจรปิดนะราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะ นี่คือเสา ที่เป็นเอ่อตัว เอ่อ เหล็กกล่องแบนสามนิ้วเนาะ อืม กล่องแบนสามนิ้ว นะครับ ขึ้นไปอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ขุดขุดลึกลงไปอะครับผม นะใช้สว่านเจาะนะ เจาะดินอะลึกลงไปหกสิบเซนนะฮะห้าสิบถึงหกสิบเซนเนาะแล้วก็ แล้วก็ใช้งานได้เลยครับตามนี้เลย เนาะสองร้อยหกสิบบาทครับ ตามนี้ แต่ไม่รวมกล้องนะ เนี่ยเอามาไปดูดินดินก็ เนี่ยขุดแบบเนี้ยเพื่อน เนี่ย เห็นปะ นี่ ก็ขุดลงไปแล้วก็ฝังดินแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ อัดดินแน่นๆหน่อย ถ้าจะถาวรก็ ต้อง เอาถาวรต้องต้องปูนแต่ว่าทีนี้มันจะ maintenance ยากเผื่อมันเสียเสืออะไรต้องเอาลงนะแต่โยกลงมาง่ายๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ